ค่ำคืนนี้ใส่ให้บาเยิร์นทั้งใจแค่จะชนะเท่าไหร่เท่านั้นเองครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆของนักเตะ .com นะครับคุณผู้ชมของนักเตะ .com ครับวันนี้อยู่กับผมพีนักเตะครับวันนี้พีจะมาพรีวิวครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างแรกเลยนะฮะไปดูสถิติที่ค่อนข้างจะสดใสนะฮะของทางเจ้าบ้านฝั่งเสือใต้ครับคือบาเยิร์นนะครับถ้าในเกมฟุตบอลยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับตั้งแต่ฤดูกาลของ 2010 ถึง 2011 นะครับถ้าเขาได้ชนะก่อนในเลกแรกหรือว่าในเกมแรกอย่างเช่นเขาไปชนะปารีสมาที่บ้านปารีส 1-0 ก่อนนะครับในช่วงเวลาตั้งแต่ฤดูกาล 2010 ถึง 2011 นะครับถ้าบาเยิร์นชนะก่อนในเกมแรกนะครับบาเยิร์นไม่เคยตกรอบเลยจนถึงปัจจุบันคิดดูว่าเป็นสถิติที่อยู่ยั้งยืนยงมาประมาณเกือบจะ10 ปีแล้วแล้วบาเยิร์นได้เล่นฟุตบอลยุโรปทุกปีครับอันนี้เป็นหนึ่งสถิติที่น่าจะอยู่ยั้งต่อไปครับ2คือสำหรับในเกมยุโรปการเล่นในบ้านการเฝ้ารังที่อลิอันซ์อารีนาครับ17 เกมหลังสุดครับบาเยิร์นเก็บชัยไปได้ถึง15 เกมอันนี้รวมไปถึงฤดูกาลนี้ที่ตบทั้งบาร์เซโลนาและก็ตบทั้งอินเตอร์มิลานครับต่อมาคือขุมกำลังของทางบาเยิร์นครับตอนนี้บาเยิร์นมีนักเตะที่ไม่สามารถจะลงสนามได้นะครับ3คนด้วยกันคือ1ทางมานูเอล นอยเออร์ที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านี้จากการไปเล่นสกีครับ2คือทางมาสราอุยครับแล้วก็3คือทางเอนองเดสครับอย่างไรก็ตามครับด้วย squad ที่ค่อนข้างใหญ่แหมพูดเหมือนเชลซีเมื่อวานมีตัวลงเล่นทดแทนและสามารถจะมีคุณภาพที่ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยครับอีกคนหนึ่งที่จะหมดสิทธิ์ลงสนามก็คือทางเบนจาแมงปาวาอันนี้ติดโทษแบนลงไม่ได้ครับสำหรับการจัดทัพนะครับในค่ำคืนนี้คาดว่าในประตูก็จะเป็นทางแยนซอมเมอร์ครับส่วนประกันหลังน่าจะเป็นการเล่นประกันหลัง3คนครับมีทางดาโยอุปาเมกาโน่ครับมัตไทเดลิกแล้วก็ทางโจซิฟสตานิซิสครับ3คนตรงนี้ยืนเป็นประกันหลังครับส่วนแบ็ก2ข้างครับจะเป็นทางอังฟองโซเดวี่แล้วก็คิงสลีย์โกมองตรงนี้มี1คำถามครับคือตอนนี้เนี่ยชูเอาคันซาโลหลังจากที่ย้ายจากแมนซิตี้ไปตอนแรกฟอร์มดีมากหลังจากนั้นในช่วงของ 2-3 เกมหลังสุดนะครับเป็นตัวสำรองและมีข่าวว่าไม่ happy กับการอยู่กับบาเยิร์นครับจึงน่าจะไม่ได้ลงสนามในเกมนี้นะฮะแล้วก็บาเยิร์นน่าจะมีขุมกำลังที่ดีอยู่แล้วนะฮะทั้งฝั่งของอัลฟองโซเดวี่และก็ฝั่งขวาของทางคิงสลีย์โกมองครับส่วนคู่กองกลางวันนี้ full team ครับเป็นทางเลออนกอเรสกายืนคู่กับโจโชคิมิดครับทีนี้ในแนวรุกครับการมีข่าวดีคือซาดิโอมาเน่กลับแล้วนะฮะกลับจากอาการบาดเจ็บแล้วและเกมล่าสุดเนี่ยสามารถจะลงเป็นตัวสำรองได้ด้วยนะครับทำให้แนวรุกสามารถจะจัดทัพได้นะครับหน้าเป้าก่อนอาจจะเป็นทางโทมัสมุลเลอร์ก็ได้หรือจะเป็นทางเอริกมักซิมชูโปโมติงดูมีชื่อชั้นไม่ค่อยจะเท่ามุลเลอร์แต่ว่ายิงประตูได้ต่อเนื่องครับส่วนสำหรับผู้สนับสนุนแนวรุกตรงนี้1คนแน่ๆน่าจะลงก็น่าจะเป็นทางจามาลมูเซียล่าครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเลรอยซานเน่หรือว่าเป็นซาดิโอมาเน่ก็ได้เรียกว่าขุมกำลังชุดใหญ่มาเต็ม speed ครับไปดูทางฝากฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับเกมแรกก็เปิดบ้านที่ปาร์คเดแปงแพ้มาก่อนนะครับแต่สำหรับค่ำคืนนี้ในเวลาตี 3ครับค่อนข้างจะเป็นรองในทุกจุดนะครับแล้วก็เรื่องของเสียงเชียร์ด้วยเพราะว่าไปเล่นที่บ้านบาเยิร์นครับมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับก็คือทางเนม่า บาดเจ็บปิดเทอมยาวไปแล้วถึงประมาณเดือนมิถุนายนนะฮะก็จะหมดสิทธิ์ช่วยทีมตลอดฤดูกาลนี้ครับอีกคนหนึ่งก็ทางคิมเพมเพ่ครับก็จะหมดสิทธิ์ลงสนามเช่นกันครับส่วนข่าวดีคือจะได้ทางมาโกเวรติกลับมาคุมเกมกลางสนามครับอีกคนหนึ่งคือทางฮาคิมี่ที่พ้นจากคดีที่เกี่ยวกับเรื่อง ล่อลวงนะฮะหรือว่าข่าวฉาวสามารถจะลงกลับมาช่วยทีมได้นี่คือทั้งข่าวดีและก็ตัวเจ็บของทางปารีสครับ สำหรับการจัดทัพของทางคริสตอฟ กาติเย่ในค่ำคืนนี้นะครับอาจจะมีการปรับในเรื่องของเกมรับและก็เกมตรงกลางครับที่แน่ๆคือตำแหน่งผู้รักษาประตูครับจะเป็นทางเจลิจิดอนนารุม่าครับและหน้าคู่วันนี้จะเป็นทางคิเลียนเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับเมสซี่ครับทีนี้ในตำแหน่งแผงกองหลังครับและกองกลางถ้าเป็นการปรับหลัง3นะฮะก็จะเป็นการยืนกันระหว่างเซร์คิโอรามอสมาควินยอสแล้วก็ทางเปเรราครับโดยมีวิงแบ็กสองข้างเป็นทางนูโน่เบนเดสแล้วก็เป็นทางฮาคิมี่ครับและคนที่คุมเกมตรงกลางก็จะเป็นทางมาโคเวรติครับอีกตำแหน่งอาจจะเป็นทางคาร์ลอสโซแลหรือว่าฟาเบียนรุยส์ครับนอกจากนี้ครับถ้ามีการปรับครับเอาทางเปเรราขึ้นไปเป็นกองกลางนะฮะก็จะเหมือนเดิมครับหลังก็จะเป็น4วิงแบ็กเป็นฮาคิมี่กับเมนเดสครับและกองกลางก็จะมีทางเปเรราแล้วก็เวรติคุมเกมรวมไปถึงอาจจะเป็นฟาเบียนรุยส์หรือว่าทางคาร์ลอสโซแลก็ได้นี่คือการจัดทัพของทางปารีสในค่ำคืนนี้ครับปิดท้ายที่ผลงานในการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับในสี่นัดหลังสุดครับบาเยิร์นเก็บชัยไปได้3แล้วก็ปารีสเก็บชัยไปได้1ครับและสำหรับค่ำคืนนี้ที่ผมพูดไว้ตอนต้นคลิปว่ามีกำแพงที่บาเยิร์นนั้นเป็นต่ออยู่ประมาณครึ่งถึง1ชั้นนะครับผมคิดว่าวันนี้บาเยิร์นจะยิงชนะแล้วก็ชนะห่างปารีสอย่างน้อย2ลูกครับอาจจะเป็น 2-0 หรือว่าเป็น 3-1 นะครับก็อยากจะให้มั่นใจว่าอยู่ทางบาเยิร์นครับและนี่ก็เป็นการพรีวิวจากผมพีนักเตะนะครับติดตามการพรีวิวคลิปต่อไปได้ทางนักเตะ .com ลาไปก่อนสวัสดีครับ